สวัสดีจ้ะ มือยังเปิดอยู่เลยเนาะยายพินทำ ตู้บอนเพิ่งเสร็จจ้ะนั่งพักเหนื่อยเนาะ วันนี้ยายพินไปเก็บบอนบอนยายพินที่ว่า ผ่าหัวผ่าหัวไว้อะมันมีหลายต้นเนาะ ยายพินก็เลยเก็บแต่โดยเฉพาะนี่จ้ะต้นนี้นี่ ไหนล่ะยายพินก็ถ่ายกล้อง ถ่าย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 ไหนถ่ายไงถึงเห็นนี่ ต้นนี้นี่จ้ะ ใครๆก็อยากได้อยากเห็นเนาะต้นนี้ยายพินไม่รู้ชื่อนะบอนต้นนี้สวยมากจ้ะ ยายพินแบ่งให้ เขาไปต้นหนึ่งที่ อะไรนะ กำแพงเพชรจ้ะยายพินก็ถ่ายกล้องไม่ถูกด้านกล้องไม่ถูกเนาะเนี่ยนะต้นนี้นะ ต้องทำยังไงถึงจะเห็นถึงเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย วันนี้ยายพินใช้กล้องหน้ายายพินไม่ค่อยเคยใช้กล้องหน้าสักทีหนึ่งมีโทรศัพท์มาเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ หลังจากที่ยายพินผ่าหัวมาตั้งนานและหลายเดือนแล้วผ่ารวมกับไก่กับอะไรนะแต่ไก่ยังหาไม่เจอนะ เจอแต่ต้นนี้ต้นเดียววันนั้นยายพินผ่าไก่ผ่า ไอ้ต้นนี้ยายพินจำได้แล้วก็ผ่า ขุมทองอีกต้นหนึ่งบ่อทองบ่อทองบ่อทองอีกต้นบ่อเงินอีกต้นหนึ่ง แล้วยายพินหาเจอแล้วเอ้ยไม่ใช่บ่อทองไอ้ อะไรไม่รู้วันนั้นจำไม่ได้ทั้งหมดสามต้นยายพินผ่า แล้วตอนนี้ อากาศเหมือนเหมือนจะเป็นหวัดเนาะ อันนี้ยายพินเจอแล้วจ้ะต้นเนี้ยน่ะ นี่ยายพินเจอแล้วต้นเดียวยายพินตัวดำๆคนเดิมเนี่ย เห็นไหม มีต้นเดียวยายพินอยากจะมาอวดเฉยๆว่าบอนต้นที่ใครๆก็อยากได้ยายพินได้มาแล้วนะต้นเนี้ย แล้วตอนนี้ ข้างหลังฉากมันอาจจะไม่สวยเนาะแต่มันก็เป็นตู้บอนยายพินนี่แหละจ้ะ ยายพินก็เลยมาขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามยายพินมาตลอดจ้ะ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้ะมือก็ยังเปิดอยู่เนาะ
เราไม่ใส่ในขวดอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆยายพินเนาะ
ขวดอยู่ในขวดไง
เนี่ยยายพินอยากอวดอีกรอบหนึ่ง บอนชุดนี้จะอยู่ในบอนตับรามเกียรติ์นะ แต่ยายพินยังไม่รู้ชื่อยังหาชื่อไม่ได้จ้ะ เขาน่าจะอยู่ในตับรามเกียรติ์อาจจะเป็นชื่ออะไรสักชื่อหนึ่งอ่ะยายพินจำไม่ได้เขาบอกว่าตับรามเกียรติ์มีบอนทั้งหมดยี่สิบแปดตัวจ้ะ เพื่อนๆยายพินแฟนคลับยายพินหลายๆคนเนาะโทรมาเนาะให้ยายพินหาบอนตับให้ ตับโน้นตับนี้ตับนั้นยายพินก็จะบอกว่าที่หาง่ายที่สุดมีอยู่สองตับจ้ะ สามตับแต่อีตับที่สามมันก็หายากอยู่เหมือนกันแถวบ้านยายพินจะไม่มีขายจ้ะ ตับไก่ตับหมูยายพินหาให้ได้จ้ะ ทุกคนบอกอยากได้หลายๆตับหลายๆตับ ขอตับเป็นตับๆเลยยายพินก็ดังว่าตับหมูตับไก่อะหาได้อยู่หาง่าย แต่ถ้าตับบอนน่ะยกตับมันหายากจากหามากหายากนั่นยากยากมาก แล้วยายพินไปหามาได้ชุดหนึ่งมันก็มีไม่กี่ต้นหรอกจ้ะตับหนึ่งมันก็มีอย่างละต้นสองต้นแล้วเพื่อนๆยายพินก็อยากได้กันหลายๆคนเนาะหลายๆตับ ยายพินนะว่าจะบอกอยู่ถ้าอยากได้หลายๆตับก็มาเอาตับยายพินเนี่ย ยายพินตับใหญ่นะ พุงเบ้อเลยโปรดสังเกตนะพุงยายพินนี่ใหญ่มากพุงใหญ่กว่า ตัวอีก ถ้าเล่นบอลนะเตะเข้าโกยายพินก็ไม่ได้ตำไอ้นี่หรอกคะแนนหรอกเพราะว่าพุงล้ำหน้าจ้ะจริงๆเนี่ยดู ยายพินทำตู้ใหม่แล้ว ยายพินก็ขอบคุณ YouTube ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณแฟนคลับที่ทำให้ยายพินมี มีอาชีพใหม่ขึ้นมากับการขายบอนนะสำหรับเพื่อนๆที่ท้อแท้ท้อถอยเนาะอย่าท้อจ้ะ คนที่หัดทำ YouTube อย่าท้อนะยายพินน่ะแก่ก็แก่หัวก็งอกหัวฟูหัวงอกอยู่เนี่ย ก็ยังผ่านยังมีรายได้จาก YouTube ได้นะจ๊ะสำหรับ YouTube มือใหม่นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ ถ้าเราทำผ่านเรามีความสามารถเราเอาความจริงใจ เอาตัวตนที่แท้จริงของเราออกมาโชว์เลยจ้ะ ถึงเราจะมีคนน้อยแต่เราก็ภูมิใจในตัวเราที่เราทำผ่าน อันเนี้ยคนเขายอมรับตัวเราจ้ะ ยอมรับตัวตนที่เราเป็นอย่างนี้จ้ะเหมือนเพื่อนๆที่ยอมรับยายพินเนี่ยตัวก็ดำขี้เหร่ฟันหลออีก แต่ทุกคนก็ตามมาติดตามชมเนาะยายพินน่ะไม่มีอะไรจะให้ไม่มีอะไรจะ ตอบแทนนะแทนคำขอบคุณนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครดูจบนะจ๊ะ คนที่เม้นมาคนแรกเลยนะจ๊ะ ทักมาเลยจ้ะแล้วส่งชื่อที่อยู่มาพร้อมนะจ๊ะคนแรกนะจ๊ะยายพินมีต้นเดียวจ้ะยายพินจะส่งให้เลยจ้ะสำหรับบอนตัวนี้ยายพินผ่าได้หกชิ้น แต่มันขึ้นมาแค่ต้นเดียวจ้ะ ใครๆก็ใฝ่ฝันนะจ๊ะบอนต้นนี้ นี่จ้ะ เม้นมาเลยพร้อมชื่อที่อยู่นะจ๊ะเดี๋ยวยายพินจะส่งให้ทันทีเลยจ้ะมันไม่มีมูลค่าอะไรหรอกบอนต้นนี้มันไม่ได้แพงนะแต่ขอบอกว่ามันแค่หายากเฉยๆจ้ะ บอนไทยไม่ทราบชื่อและนามสกุลจ้ะถ้าคนไหนอ่ะ ยายพินได้บอนต้นไหนมาที่ยายพินไม่รู้ชื่อยายพินจะเม้นไปเลยว่าบอกไปเลยว่าบอนไทยไม่ทราบชื่อและนามสกุลจ้ะ นี่นะจ๊ะ ให้ดูต้นแม่อีกทีนะจ๊ะ ว้ายยกไม่ไหว ยกไม่ไหว นี่จ้ะต้นแม่ มาเทียบกับหน้ายายพินแล้วนะจ๊ะ คนแรกนะจ๊ะคนเดียวจ้ะไม่ใช่ต้นแม่นะต้นแม่ยายพินขอไว้ทำพันธุ์จ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ